สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงรายวันดวงประจำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นดวงของผู้เกิดทั้ง เจ็ด วันเกิดนะครับเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆที่ได้อ่านออกมานะครับก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอะไรที่ไม่ดีก็ให้ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับการงานธุรกิจของท่านในวันนี้ครับมีความคึกคักเป็นพิเศษนะครับมีการตื่นรู้ตื่นตัวนะครับมีความกระตือรือร้นกับพี่กับเปล่านะครับ ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเข้ามาก็ตามให้กับชาววันอาทิตย์ในวันนี้ครับไม่ว่าจะจุกจิกแค่ไหนก็ตามท่านก็สามารถตื่นรู้ตื่นตัวในการที่จะจัดการแก้ไขให้ไปสู่ความเหมาะสมได้ในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นโอกาสดีๆการบริหารใครที่การงานธุรกิจก่อนหน้านี้นะครับอะไรซบเซาก็ตามวันนี้อาจจะมีสู่สถานการณ์ของการคึกคักนะครับได้รับการสนับสนุนส่งเสริม ในทิศทางที่ดีนะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับการเงินก็จะเข้ามาเติมเต็มจากความสำเร็จหรือบางท่านก็เกี่ยวกับการเงินที่อะไรที่ยังค้างค้างยังไม่ได้รับชำระนะครับก็มีโอกาสได้รับเข้ามาในวันนี้นะครับหรือบางท่านได้เงินที่มาเกี่ยวข้องกับการไปเคลียร์ไปจัดการในเรื่องของความถูกต้องความยุติธรรมที่อาจจะเกี่ยวข้องกับทางกฎหมายนะครับอาจจะเป็นเกี่ยวกับ ได้ข่าวดีทางทรัพย์สินมรดกอะไรก็ได้นะครับที่อาจจะมีเข้ามาที่อาจจะมีได้ข่าวประกาศข่าวออกมานะครับซึ่งว่าจะมีการจัดสรรแบ่งส่วนในเรื่องของมรดกทรัพย์สินอะไรเข้ามาได้ด้วยสำหรับบางท่านนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่ได้มาเติมเต็มทางการเงินนะครับการค้าการขายการทำธุรกิจใดๆในวันนี้ลูกค้าลูกขายก็เข้ามาอย่างคึกคักนะครับก็ทำให้ท่านนั้นมีทิศทางการเงินผลกำไรผลประโยชน์เข้ามามากมาย ในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนที่โสดนั้นก็ยังอยู่กับบนสถานการณ์ของความโสดพอสมควรเช่นกันนะครับส่วนบางคนก็อาจจะถูกกำหนดด้วยโชคชะตาวาสนานะครับที่อาจจะส่งผลมาจากอดีตชาติก็ได้นะครับที่ถูกกำหนดให้วันนี้ได้พบได้เจอกันในความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็จะมีการพัฒนาต่อไปไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่จดทะเบียนสมรสอะไรเกิดขึ้นได้เช่นกันที่จะมีเข้ามานะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์แม้จะมีอะไรเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ให้ต้องแก้ไขจุกจิกก็ตามนะครับแต่ก็มีความใส่ใจมีความกระตือรือร้นในการที่จะ แก้ไขปัญหานั้นให้ไปสู่ความถูกต้องยุติธรรมให้การได้รับกับการให้ในความรักความสัมพันธ์ที่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมนะครับความรักความสัมพันธ์ก็มีความมั่นคงต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ไทยสำรับในวันนี้นะครับเดอะฟูพลังแห่งความสดใสนะครับวันนี้ใครถ้าทำงานนะครับก็มีพลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานในการบริหารการจัดการการงานธุรกิจของท่านโดยพลังอันแจ่มใส แต่ถ้าใครที่ไม่ทำงานในวันนี้นะครับชาววันอาทิตย์ก็จะเรียกว่ามีความเป็นอิสระมีความสุขสดใสแจ่มชื่นกับการใช้ชีวิตไป ในกับวันหยุดนั่นเองนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านนั้นนะครับก็มีความเป็นเสถียรมั่นคงอย่างต่อเนื่องกับความสำเร็จของใครก็ตามนะครับแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วก็มีการพัฒนาเติบโตให้มีคุณภาพมี ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นใส่ใจในรายละเอียดนะครับก็สร้างความเติบโตอย่างต่อเนื่องในการที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามาใครถ้าการงานก่อนหน้านี้ธุรกิจของท่านมีอะไรเข้ามาไม่เติมเต็มก็ตามนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นออกจากสภาวะนั้นได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็ไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับเงินก็เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับก็มีความเป็นเสถียรในเส้นทางทางการเงินที่ขยันทุ่มเทการงานธุรกิจที่มีคุณภาพประสิทธิภาพนะครับก็ดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาในทิศทางที่ดีถ้าไกลเส้นทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องไม่เติมเต็มก็จะเงินเข้ามาเติมเต็มให้ท่านนั้นสู่ความสมบูรณ์มั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนที่โสดบางคนก็ยังอยู่กับการใช้เวลากับการดูแลการงานธุรกิจนะครับจึงอาจจะไม่ใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือบางคนก็มีความผูกพันกับคนในครอบครัวรักกับตัวเองก็ยังโสดอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ถ้าก่อนหน้านี้อะไรที่เป็นปัญหาทำให้มีอันหลังให้กันบ้างอะไรบ้างก็ตามนะครับก็กลับมาดูแลเอาใจใส่นะครับใส่ใจในรายละเอียดอย่างมีคุณค่าในความรักความสัมพันธ์ก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงต่อเนื่องเติบโตไปในทิศทางที่ดีนะครับส่วนคู่ใดที่ไม่ได้มีปัญหานะครับความรักความสัมพันธ์ก็ได้รับการใส่ใจดูแลเอาใจใส่นะครับมีความเสถียรมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ อย่างต่อเนื่องนะครับไพ่ไทยสำรับในวันนี้นะครับของชาววันจันทร์หนึ่งดาบนะครับโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆวันนี้ที่มีเข้ามานะครับใครที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสออกจากสภาวะของการไม่มีงานทำนะครับไปสู่เส้นทางของการมีอาชีพมีรายได้ต่อไปหรือใครที่เริ่มทำธุรกิจอะไรใหม่ๆหรือขยับขยายต่อยอดอะไรก็ตามนะครับแม้จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาบ้างในต้นแรกเริ่มนะครับก็จะสำเร็จ คลี่คลายปัญหาได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็ไปสู่การเฉลิมฉลองความสำเร็จดังที่หวังที่ปรารถนานะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์ แปด แปด สี่ หนึ่งนะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้การงานธุรกิจของท่านนะครับที่มีความสำเร็จอยู่แล้วก็มีความแข็งแรงมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับเรียกว่าไม่มีลิมิตจำกัดแห่งความสำเร็จความเติบโตอย่างมั่นคงนั้นไอเดียอะไรใหม่ๆความปรารถนาใฝ่ฝันอะไรใหม่ๆนะครับในการที่จะสร้างเพิ่มเติมเข้ามาหรือในการต่อยอดอะไรก็ตามหรือ โครงการอะไรใหม่ๆที่คิดที่ฝันที่หวังเอาไว้ก็มีโอกาสในการที่จะเริ่มต้นไปสู่กองความสำเร็จหรือใครที่รอในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับหุ้นส่วนมาร่วมหุ้นลงทุนอะไรก็ได้รับโอกาสที่ดีที่จะมาลงนามเป็นทำสัญญาอะไรกันเกิดขึ้นนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงต่อไปในทิศทางที่จะกอบโกยผลประโยชน์เข้ามานะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับการเงินเข้ามาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรอย่างยุติธรรมกับความสำเร็จของท่านคุ้มกับค่าเหน็ดค่าเหนื่อยค่าความสามารถของท่านนะครับก็ได้รับผลตอบแทนในทิศทางที่ดีระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายด้วยเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นการจะใช้จ่ายอะไรในวันนี้ก็คำนึงถึงความเหมาะสมเป็นหลักนะครับเพราะบางทีนั้นบางคนก็จะมีรสนิยมสูงนะครับในการใช้จ่ายของที่อาจจะมีราคาสูงของแบรนด์เนมอะไรต่างๆนะครับซึ่งอาจจะเจอกับสิ่งเย้ายวนนะครับมารีวิวชักชวนให้ท่านจับจ่ายใช้สอยได้เช่นกันถ้าว่าไม่ พิจารณาอย่างรอบคอบแล้วก็ยับยั้งก็อาจจะทำให้ท่านใช้จ่ายแบบสิ้นเปลืองได้เช่นกันในวันนี้นะครับส่วนในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้คนที่โสดก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องต่อไปเช่นกันนะครับบางคนก็ใครเข้ามาก็แค่คบคบคุยคุยบางคนก็เลือกพอสมควรเลือกอย่างเรียกว่าเลือกอย่างเหนียวแน่นพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนที่จะมีความรักนะครับบางคนก็ตั้งการตั้งความแปลงเอาไว้มากพอสมควรนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์วันนี้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการอมชอมกันในทิศทางที่ดีดูแลกันด้วยความใส่ใจนะครับความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปอย่างที่หวังที่ปรารถนาให้มีความสุขอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับเจ็ดเหรียญนะครับอะไรที่มีการพยายามเอาไว้ลงทุนลงแรงเอาไว้ที่รอคอยในการที่จะรับผลประโยชน์ก็กำลังจะเข้ามาเติมเต็มให้ท่านเก็บเกี่ยวในเรื่องของผลประโยชน์ได้อย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงต่อไปไปสู่เส้นทางของความร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคาร เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับ พลังดวงของท่านในวันนี้นะครับ การงานธุรกิจของท่านนะครับ ที่มีความมั่นคงอยู่แล้วมีความสำเร็จอยู่แล้วนะครับ ก็ยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาให้ต้องรับมือต้องแก้ไขต้องจัดการก็ตามนะครับ ก็เป็นเพียงปัญหาเดิมๆนะครับ ที่ท่านสามารถรู้เส้นทางทางนี้ที่ไล่รู้จักวิธีแก้วิธีรับมือได้ในทิศทางที่ดีนะครับ อะไรที่เริ่มต้นใหม่ๆในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันก็ให้มีความรอบคอบระมัดระวังนะครับ ในการที่จะดำเนินการอะไรก็ตามนะครับ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุ่มเสี่ยงกับการที่ไปลงทุนอะไรผิดพลาดได้เช่นกัน อันนี้ก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบในคุณค่าทางการเงินของท่านนะครับ เพราะบางทีอาจจะมีบางสถานการณ์เข้ามาชักชวนนะครับ ไอ้ท่านนั้นต้องเสียความรู้สึกต้องได้รับบาดเจ็บได้เช่นกัน ถ้าว่าตัดสินใจผิดพลาดอะไรลงไป ก็ให้มีความรอบคอบในสถานการณ์ต่างการเงินที่จะลงทุนอะไรก็ตามในวันนี้นะครับ ส่วนในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับการเงินนั้นก็มีการยกระดับเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดี แต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายด้วยเท่านั้นเองในวันนี้นะครับ การจะใช้จะจ่ายอะไรก็ให้คำนึงถึงผลประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ การจะดำเนินการ ทางธุรกรรมทางการเงินในวันนี้ก็มีความรอบคอบระมัดระวังมีอะไรที่รองรับในเรื่องของการที่จะรักษาคุณค่าทางการเงินของท่านให้มีความปลอดภัย ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรทางการเงินขึ้นมานะครับ ก็สามารถที่จะเรียกคืนการเงินของท่านในกลับมาได้เช่นกันนะครับ ในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับ คนโสด บางคนก็จะมีความพึงพอใจใครอยู่สักคนหนึ่งนะครับ ก็เพียงแต่เก็บความรู้สึกว่าหาไว้ในใจอย่างมีคุณค่าตามสืบตามส่องตามดูอยู่เท่านั้นเองนะครับบางคนก็จะเบื่อในสถานการณ์ของความรักในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งอาจจะเจอกับสภาพรอบข้างนะครับ ที่ มีปัญหา มากมายในความรักความสัมพันธ์ ก็เลยอาจจะสร้างรั้วสร้างกรอบคุ้มกันตัวเองไม่ให้ความรักเข้ามาง่ายๆนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้หรือคนคบก็ตามนะครับ แม้จะมีอะไรก็มาเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับ แต่ก็พิจารณาด้วยความแจ่มใสด้วยมีคุณค่าในความรักความสัมพันธ์ด้วยใส่ใจ เพื่อที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆ ให้ออกจากสภาวะอะไรที่เป็นปัญหาก็ตามเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้ยกระดับความมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับ ไปใต้สำรับในวันนี้นะครับ แปดไม้เท้านะครับ การพัฒนาเดินหน้าพุ่งตัวอย่างรอบทิศทางในทิศทางที่ดีนะครับ การขยายอาณาเขตขยายความกว้างขวางกับความเติบโต อย่างรุ่งเรืองนะครับ ก็ทำให้ เดินหน้าในความเติบโต ใครที่รอในเรื่องของการงานคนว่างงานนะครับ รอมาด้วยความล้าก็มีโอกาสการงานพุ่งตัวก็มาเติมเต็มให้ท่านออกจากสภาวะของการไม่มีงานทำต่อไปได้เช่นกันนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวัน หนึ่งหนึ่งเก้าสี่แปด นะครับ ก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีรัก มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ พลังดวงของท่านในวันนี้นะครับพลังการงานธุรกิจของท่านนั้นก็มีความแจ่มใสสดใสในทิศทางที่ดีไปสู่เส้นทางของการเติบโตไปสู่ของความรุ่งเรืองนะครับโดยไพ่เดอะซันไพ่ที่ดีที่สุดขึ้นมาด้วยนะครับก็บ่งบอกถึงการงานธุรกิจของท่านมียกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับเรียกว่าขยายอาณาเขตไปรอบทิศทางในการที่จะสร้างความเจริญเติบโตแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วก็ไม่ได้หยุดนิ่งในการที่จะพัฒนาให้เติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับขยายอาณาเขตขยายดินแดนไปสู่ของเส้นทางของกว้างขวางไปสู่ต่างประเทศยกระดับความเติบโตหรือใครที่มีโครงการอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือตำแหน่งอะไรก็ตามก็มีโอกาสในการพัฒนายกระดับความเติบโตขึ้นมานำโครงการที่เตรียมโครงการเอาไว้มาเริ่มต้นในการที่จะพัฒนาไปสู่สายอาชีพอาชีพที่จะมีในเรื่องของผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามาในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพุธกลางคืนในวันนี้ครับเงินก็หลั่งไหลเข้ามารอบทิศทางนะครับโอกาสที่เข้ามา จากความสำเร็จในการงานของท่านที่มีความเติบโตเรียกเงินเข้ามาเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นที่ดีอยู่แล้วก็ยิ่งดีขึ้นไปนะครับก็ไปสู่เส้นทางการเงินที่รุ่งเรืองนะครับในเรื่องของความสำเร็จก็ตามหรือในเรื่องของการเสี่ยงดวงก็ตามนะครับก็มีโอกาสบางท่านมีโอกาสคว้า รางวัลงามๆนะครับเข้ามาเติมเต็มหรือเกี่ยวกับบุคคลก็ได้นะครับที่อาจจะเดินทางนำข่าวดีทางการเงินมาเติมเต็มให้กับชาววันพุธกลางคืนได้รับนะครับก็ทำให้ยกระดับเส้นทางทางการเงินสู่เส้นทางของความเติบโตส่วนใครที่ ไม่มีรายได้ก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะมีเส้นทางของการสร้างรายได้ทางการเงินเข้ามานะครับบางคนก็ได้มีงานทำบางคนก็อาจจะมีการ สร้างอาชีพอะไรของตัวเองเกิดขึ้นที่จะสร้างรายได้รายรับดึงดูดเงินเข้ามาอย่างคล่องตัวต่อไปนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับ คนโสดก็มีโอกาสพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะครับที่บางทีใครที่เคยพึงพอใจอะไรใครอยู่นะครับก็จะมีการพัฒนาได้คบได้พัฒนาไปสู่เส้นทางของการ ได้รู้จักมักคุ้นได้สานความสัมพันธ์ความรู้สึกซึ่งกันและกันที่จะพัฒนาเติบโตต่อไปไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตได้เช่นกันนะครับ ส่วน คนที่ว่างๆอยู่ก็มีโอกาสนะครับที่ยังไม่เคยพบปะใครก็บางทีก็มีใครเข้ามา ให้พบได้สานความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้ในวันนี้ครับที่จะไปสู่เส้นทางความรักที่สดใสได้เช่นกันส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบก็ตามนะครับมีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับที่จะสร้างความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์อย่างเหนียวแน่นต่อไปบางคู่ก็จะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวกระชับความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นหรือบางคู่ก็จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์ที่จะมีทายาทต่อไปได้เช่นกันนะครับ ส่วนไพ่ไทยสำรับในนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับอัศวินถือดาบนะครับการพุ่งตัวไปสู่เส้นทางของความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วตามเป้าหมายที่หวังเอาไว้แต่วันนี้ชาววันพุธกลางคืนก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดในเรื่องของความใจร้อนด้วยเท่านั้นเองนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้แม้จะเดอะซันไม่ขึ้นมาก็ตามก็ถือว่าไพ่ขึ้นมาดีนะครับบ่งบอกถึงความเจริญเติบโตมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีขยายอาณาเขตขยายความกว้างขวางอย่างต่อเนื่องนะครับและก็มีการสร้างโอกาสใหม่ๆนะครับในการเริ่มต้นอะไรที่ไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับเรียกว่าโลกทั้งโลกอยู่ในกำมือของชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับในความสำเร็จที่จะก่อโกยผลประโยชน์เข้ามาอย่างมั่นคงบางท่านก็อาจจะมีการเริ่มต้นโครงการอะไรใหม่ๆที่ใหญ่ๆอาจจะเป็นโครงการในต่างประเทศได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นโครงการที่มีความมั่นคงอย่างเหนียวแน่นก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับผลประโยชน์ผลรายรับที่เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับเงินตราต่างประเทศนะครับทั้งในประเทศต่างประเทศโอกาสของนอกจากความสำเร็จการงานธุรกิจแล้วก็จะมีในเรื่องของการเสี่ยงดวงที่จะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับบางคนบางท่านนะครับในวันนี้อาจจะมีการปิดบัญชีอะไรบางอย่างลงที่ได้เงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆมานะครับก็เป็นการ เรียกว่าเบ็ดเสร็จในการที่จะได้หยุดผ่อนชำระเป็นระยะระยะนะครับส่วนในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับความรักความสัมพันธ์ของคนโสดก็มีโอกาสนะครับวันนี้ถ้ารักเกิดขึ้นก็เป็นรักที่ดีๆอย่างมากมายนะครับของการเริ่มต้นไปสู่ความแข็งแรงแข็งแกร่งในความสัมพันธ์ที่จะเติบโตไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่โอกาสพบกับชาวต่างชาติก็มีเข้ามาได้ด้วยนะครับแม้ความรักความสัมพันธ์ของท่านจะไม่ได้สำเร็จด้วยการดำเนินการของตัวเองก็ตามก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะครับที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสำเร็จสมหวังนะครับที่จะเป็นคู่กิ่งทองใบหยกกันต่อไปได้ในทิศทางที่มั่นคงนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลออมชอมกันในทิศทางที่ดีใส่ใจเติมเต็มอะไรที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันใหม่ๆนะครับเข้ามาดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นมีความแข็งแรงแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่ได้กระชับความสัมพันธ์บางคู่ก็มีการไปท่องเที่ยวนะครับเพื่อกระชับความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ไปใต้สำรับในวันนี้ของชาววัดพระสัปดีนะครับราชินีถือเหรียญนะครับการที่ท่านบริหารอย่างมีคุณภาพมีประสิทธิภาพนะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆนั้นสำเร็จนะครับมีความเติบโตมั่นคงกอบโกยผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงนะครับสู่เส้นทางของความอุดมสมบูรณ์ความสุขนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดี สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม นะครับก็ขอชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้การงานธุรกิจของท่านนะครับมีความสมดุลความสำเร็จนั้นมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับแม้จะมีปัญหาอะไรก็มาทำให้เป็นปัญหายุ่งยากก็ตามในวันนี้ครับซึ่งบางทีนั้นท่านอาจจะตัดสินใจแก้ไขแก้สำเร็จด้วยตัวท่านเองไม่ได้ก็ตามนะครับก็จะมีผู้เข้ามาเอื้อเฟื้อเกื้อกูลมาช่วยเหลือมาช่วยตีโจทย์มาช่วยแก้ปัญหามาช่วยสนับสนุนเป็นที่ปรึกษาในทิศทางที่ดีจะทำให้ท่านนั้นตัดจบปัญหานั้นได้เบ็ดเสร็จในเรียบร้อยแล้วก็ไปสู่เส้นทางของการบริหารไปสู่ความรุ่งเรืองสมดุลต่อไปนะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับแม้ท่านจะไม่ได้เป็นผู้ที่ร่ำรวยมากมายก็ตามนะครับท่านก็จะมีเงินใช้จ่ายนะครับด้วยความคล่องตัวนะครับเป็นผู้ที่ไม่ได้ขาดแคลนเงินมีความสมดุลอย่างต่อเนื่องเงินที่หลั่งไหลเข้ามากับเงินที่จะได้ใช้จ่ายไปนั้นก็คล่องตัวนะครับแม้จะมีปัญหาอะไรในเรื่องรายจ่ายที่ทำให้เกิดความยุ่งยากก็ตามนะครับใครที่มีปัญหาในเรื่องของจะจ่ายการเงินที่บางทีอาจจะมีปัญหาติดขัดบ้างอะไรก็ตามก็จะมีผู้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคลี่คลายดีในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนที่โสดนะครับก็มีโอกาสได้พบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันในวันนี้ที่อาจจะมีเข้ามานะครับบางทีมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่ได้พบกับใครสักคนหนึ่งนะครับโอกาสของการพบรักในวันนี้ก็มีโอกาสทั้งพบรักที่คนอาจจะดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือบางคนที่เคยผ่านครอบครัวมาแล้วนะครับหรือบางคนก็อาจจะเพิ่งจบในความรักความสัมพันธ์มาก็ได้นะครับเรียกว่าเป็นพ่อไม้แม่ไม้หมาดหมาดก็ได้นะครับที่จะเข้ามาสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นได้เช่นกันส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์แม้จะมีปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามนะครับก็พร้อมที่จะร่วมมือในการที่จะแก้ไขปัญหานั้นให้จบลงในทิศทางที่ดีและก็ดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความสมดุลอย่างต่อเนื่องเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้ของชาววันศุกร์เจ็ดถ้วยนะครับความใฝ่ฝันความปรารถนาของท่านนั้นจะสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับ ที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นนะครับเด็กหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้การงานธุรกิจของท่านนะครับได้รับการบริหารอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับการทำงานกันเป็นทีมเวิร์กก็ตามหรือทำคนเดียวก็ตามนะครับก็มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องหรือทำ ดำรงตำแหน่งประจำก็ตามนะครับ ก็มีโอกาสในการได้รับการพิจารณาในการที่จะไปสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับการเจรจาใดๆในวันนี้นะครับก็สู่สภาพคล่องกับความสำเร็จในการที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับได้ได้เข้ามานะครับส่วนบางสถานการณ์ชาววันเสาร์ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับวันนี้ในการที่ใครหยิบยื่นโอกาสอะไรเข้ามาในวันนี้นะครับก็พิจารณาอย่างถี่ถ้วนอย่างรอบคอบเพราะมีทั้งบางสถานการณ์นั้นอาจจะทำให้ท่านสุ่มเสี่ยงได้เช่นกันนะครับที่จะทำให้เสียประโยชน์เพราะฉะนั้นให้พิจารณา อย่างรอบคอบหรือใครที่ว่างงานอยู่นะครับถ้ามีโอกาสของการงานที่มียื่นเข้ามาให้มีอาชีพมีรายได้นะครับแม้จะไม่ได้เป็นอย่างที่หวังที่ปรารถนานะครับถ้ามีโอกาสจับต้องคว้าไว้ก่อนก็ควรที่จะคว้าไว้ก่อนแล้วก็ค่อยเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องของการเงินในวันนี้นะครับของชาววันเสาร์ก็มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับเงินในประเทศเงินต่างประเทศก็ถูกดึงดูดเข้ามาการเจรจาประชาสัมพันธ์การที่จะปล่อยสินค้าอะไรในวันนี้นะครับก็ได้รับโอกาสที่ดีๆนะครับที่จะ มีเข้ามา ให้ได้รับผลตอบแทนอย่างคุ้มค่านะครับแต่ก็ระมัดระวังเรื่องการที่อาจจะเจอกับมิจฉาชีพได้ด้วยเช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังที่อาจจะถูกหลอกให้สูญเสียเงินได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับจากวันเสาร์ในวันนี้ในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์นั้นคนที่โสดนั้นนะครับหลายๆท่านก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดนะครับบางคนก็อาจจะอยู่กับตำแหน่งของบัลลังก์ความโสดอย่างต่อเนื่องที่ไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเป็นคนที่นิ่งๆไม่ค่อยใส่ใจใฝ่หาความรักก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับส่วนบางคนก็ อาจจะมีโอกาสพบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันในวันนี้ที่อาจจะมีเข้ามานะครับที่อาจจะได้คุยคุยกับใครแล้วก็มีความพึงพอใจขึ้นมานะครับส่วนบางคนก็เบื่อในสถานการณ์ของความรักนะครับในปัจจุบันนี้ก็อยู่อย่างเงาเงาหงอยหงอยก็พึงพอใจดีกว่าเสาะแสวงหาความรักความสัมพันธ์เข้ามานะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์นั้นจะรับการดูแลเอาใจใส่ให้มีความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะไม่มีความหวานความโรแมนติกอะไรก็ตามนะครับหรือบางคู่ที่ถูกปล่อยให้รู้สึกเหงาหงอยว้าเหวอะไรบ้างก็ตามนะครับก็จะมีการคุยกันในทิศทางที่ดีเพื่อสร้างความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์นั้นให้เดินหน้าต่อไปในทิศทางที่มั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับ The Tower นะครับสถานการณ์ต่างๆนะครับในวันนี้ที่อาจจะพุ่งเข้ามาให้กับชาววันเสาร์ที่อาจจะไม่ได้อยู่ในแผนไม่ได้อยู่ในโครงการอะไรต่างๆนะครับที่เข้ามามีทั้งในแง่บวกแล้วก็ในแง่ลบนะครับไม่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนก็ตามนะครับแม้จะมาในแง่ลบก็ตามแต่ชาววันเสาร์ก็จะรับมือและก็พัฒนาเติบโตนะครับออกจากสภาวะอะไรที่เป็นลบๆนั้นไปสู่เส้นทางของการเดินหน้าสู่ความรุ่งเรืองเติบโตต่อไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์ สี่ สาม สี่ หนึ่ง หกนะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ